รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร 085-489-7837 ผลิตภัณฑ์ซักผ้าครอสซูเปอร์สินค้าคู่คนไทยมานานกว่า 50 ปี สินค้าดีคุ้มค่า คุ้มราคา เหมาะกับผ้าทุกชนิด ซักเครื่องได้ทุกประเภท เหมาะกับน้ำทุกสภาพ โดยเฉพาะน้ำบาดาล อันดามัน 2495 แฟรนไชส์พิซซ่าและแฟรนไชส์สเต็ก แฟรนไชส์ราคาหลักพัน อร่อย ราคาดี เนื้อจระเข้ก็มี ติดต่อทางโทรศัพท์และ LINE ID 098-282-3365 วัยรุ่นสร้างตัวอย่ามัวช้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ รายการที่จะทำให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมาย ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ 12:20 น.เป็นต้นไปถึง 12:45 น.กับดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธนิชการ พร้อมด้วยสาระและความบันเทิงมากมายค่ะ ช่วงแรกของช่อง 5 วาไรตี้วันนี้นะคะ พบกับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้ เรื่องราวกฎหมายใกล้ตัวเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในกฎหมายบ้านเราเนี่ยนะคะจะมีคดีอยู่ 2 แบบที่เราเคยได้ยินกันมานานแล้วคือคดีแพ่งกับคดีอาญาแต่ถามว่าคนไทยทุกคนประชาชนตาดำๆเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าคดีแพ่งกับคดีอาญามีความแตกต่างกันอย่างไร พื้นฐานตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ วันนี้รายการของเราหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกัน และได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่เป็นกูรูผู้ที่มีความชำนาญทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาโดยตรงค่ะ พูดคุยกับพันตำรวจเอกบุญยฤทธิ์ชวีวัฒน์หัวหน้าสำนักงานกฎหมาย พันตำรวจเอกบุญยฤทธิ์แล้วก็ผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมนะคะวันนี้นั่งในรายการกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มีคดีอยู่2อย่างคนไทยคุ้นอยู่แล้วค่ะคดีแพ่งกับคดีอาญาแต่ต้องถามก่อนความหมายในการรับผิดทางแพ่งและทางอาญามันต่างกันยังไงคะท่านคะ
ครับผม อ๋อต่างกันแน่นอนครับในเรื่องของ ความรับผิดทางอาญาก่อนนะครับในเรื่องของการกระทำผิดในทางอาญา ทางรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจะต้องกำหนด กฎหมายลูกออกมาว่าให้มีการบทบัญญัติในเรื่องของโทษทางอาญาซึ่งจะต้องมีกฎหมายบัญญัติให้ชัดเจนว่าบุคคลจะต้องรับโทษในทางอาญาจะต้องมีกฎหมายระบุไว้ชัดเจนแล้วก็มีโทษกำหนดไว้นะครับซึ่งในความรับผิดทางอาญาเนี่ยมันก็จะมี ในเรื่องของการลงโทษตัวบุคคลนะครับโดยเฉพาะซึ่งมีโทษทางอาญาก็กำหนดไว้ในเรื่องของ ประหารชีวิตนะครับ จำคุก กักขัง ปรับแล้วก็ริบทรัพย์สินนะครับส่วนในความผิดทางแพ่งความรับผิดในทางแพ่ง ก็จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เช่นเดียวกันนะครับให้จะต้องรับ ผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ในเรื่องละเมิดนะครับซึ่งมีผลจากการกระทำความผิดในทางอาญาจะบังคับกับ ประชาชนพลเมืองของรัฐทั้งประเทศซึ่งเป็นกฎหมายมหาชนนะครับเป็นกฎหมาย
ค่ะ
สารบัญญัตินะครับที่จะต้องบังคับโดยเท่าเทียมกัน และจะต้องได้รับโทษเท่าเทียมกันเช่นเดียวกันนะครับส่วนในความรับผิดในทางแพ่ง เป็นเรื่องของความผูกพัน ระหว่าง เอกชนด้วยกัน ซึ่งกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดหน้าที่ และความรับผิดของ คู่สัญญาบ้างนะครับให้จะต้องรับผิดต่อกันซึ่งกำหนดไว้อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่ในเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือว่าการกระทำความผิดในทางอาญาน่ะ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยสัญญาเกิดขึ้นมันก่อให้เกิดหนี้ทางละเมิดนะครับเมื่อกระทำความผิดในทางอาญาเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ก็จะต้องมีหนี้ในทางละเมิดที่จะต้องผูกพันผู้กระทำผิดในทางอาญาต้องผูกพันรับผิดต่อผู้ที่ได้รับความเสียหายในทางแพ่งด้วย นี่คือความแตกต่างระหว่างกฎหมายแพ่งและ กฎหมายอาญาครับผม
แล้วการกระทำความผิดทางอาญาจะส่งผลกระทบในความผิดในความรับผิดทางแพ่งอย่างไรคะ
ครับผมยินดีเลยครับในเรื่องของการกระทำความผิดอาญานะครับยกตัวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับที่ตามข่าว สื่อโซเชียลนะครับในเรื่องของการกระทำผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับ หรือ เรื่องเล็กๆนะครับ ที่ก่อให้เห็นอยู่เป็นประจำ มันก็อย่างที่เราได้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่าผู้กระทำผิดจะต้องได้รับโทษ ที่กำหนดไว้ตามมาตรา 18 ประมวลกฎหมายอาญานะครับที่ระบุไว้ว่า ประหารชีวิตจำคุกปรับริบทรัพย์สินอะไรประมาณนั้นนะครับ
อา
เมื่อได้รับโทษในส่วนนั้นแล้วนะครับผู้กระทำความผิดเนี่ย มีมูลหนี้นะครับมูลหนี้ที่เกิด ขึ้นในวันละเมิดนั่นเองคือในวันกระทำผิดเป็นหนี้ที่เกิดโดยนิติเหตุนะครับเกิดโดยนิติเหตุที่ผู้กระทำผิดจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายต่อชีวิต ต่อร่างกายอนามัยทรัพย์สินสิทธิเสรีภาพ ของผู้ที่ถูกทำละเมิดนะครับผู้ที่ถูกกระทำความผิดต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ความผูกพันที่คุณจะต้องรับผิดต่อ สิ่งที่คุณได้กระทำผิดทางอาญา ไปตลอดสายนะครับยังไม่จบสิ้นที่คุณจะต้องรับโทษทางอาญาเท่านั้น
อืม
ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของคดีใหญ่ๆในความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับ
ค่ะ
หรือเรื่องเล็กๆลหุโทษในเรื่องของการ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงในคอนโดมิเนียมนะครับซึ่งจะต้องรับผิดในส่วนทางแพ่ง ประมาณนั้นครับ
ค่ะอย่างคำว่ามีโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญาแบบนี้คือความหมายสิ่งที่เราคุยกันอยู่ถูกไหมคะ
ครับผมถูกครับ
ความรับผิดทางแพ่งอย่างเดียวเนี่ยมีไหมคะ
มีครับผมความรับผิดในทางแพ่งอย่างเดียวนะครับเกิดขึ้นได้อย่างที่ผมได้กล่าวให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังท่านผู้ชมได้รับชมตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าสัญญาทางแพ่งทุกอย่างนะครับที่เป็นเอกเทศสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญา เช่าทรัพย์เช่าซื้อซื้อขายที่ดินนะครับ อะไรต่างๆก็แล้วแต่มันจะเกิดความรับผิดเกิดหน้าที่และความรับผิดของ คู่สัญญาซึ่งไม่เกี่ยวกับทางอาญาเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นสัญญากู้ยืมนะครับ
อืม
มีผู้ให้กู้กับผู้กู้นะความผูกพันและความรับผิดกำหนด อำนาจหน้าที่ของผู้กู้ไว้ กำหนดอำนาจหน้าที่ของผู้ ให้กู้ไว้ว่าเวลาผิดสัญญาต่อกันแล้ว ภาระความผูกพันที่เราจะต้องชดใช้
ค่ะ
ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนไม่ว่าจะเป็นต้นเงินหรือดอกเบี้ยนะครับอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่กฎหมายได้กำหนดไว้อยู่ครับ
ค่ะดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าความรับผิดทางแพ่งเนี่ยแบบอย่างเดียวอะมีแต่ถ้าเป็นความรับผิดทางอาญาส่วนใหญ่จะพ่วงด้วยความรับผิดทางแพ่งไปด้วย
ถูกต้องครับส่วนมากแล้ว พระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาซึ่งออกมาบังคับใช้กับประชาชนทั้งประเทศนะครับจะมีความผิดในเรื่องทางแพ่ง ติดไปด้วยแทบจะทุกตัวบทกฎหมายเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหตุให้สามารถไปฟ้องร้องได้ครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงช่วงต้นนะคะที่เราได้พูดคุยกันถึงความแตกต่างของความรับผิดทางแพ่งและความรับผิดทางอาญาซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าในบ้านเรามีทั้งคดีแพ่งคดีอาญาค่ะในสัปดาห์หน้าท่านวิทยากรพันตำรวจเอกบุญยฤทธิ์ชวีวัฒน์จะยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็พูดคุยในรายละเอียดลองยกเคสยกคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันและเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาพูดคุยกันสักนิดนึงซิว่าถ้าเป็นคดีแบบนี้ความรับผิดทางอาญาเป็นอย่างไรความรับผิดทางแพ่งเป็นอย่างไรเพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดคดีความกันเกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณท่านวิทยากรค่ะพันตำรวจเอกบุญยฤทธิ์ชวีวัฒน์หัวหน้าสำนักงานกฎหมายพันตำรวจเอกบุญยฤทธิ์และผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าช่อง 5 วาไรตี้ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ติดตาม สักครู่กลับมาค่ะ
ช่อง 5 วาไรตี้ ช่อง 5 วาไรตี้
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส บริษัทบราติอินเตอร์เทรดจำกัด โทร 085-489-7837 ผลิตภัณฑ์ซักผ้าครอสซูเปอร์สินค้าคู่คนไทยมานานกว่า 50 ปี สินค้าดีคุ้มค่า คุ้มราคา เหมาะกับผ้าทุกชนิด ซักเครื่องได้ทุกประเภท เหมาะกับน้ำทุกสภาพ โดยเฉพาะน้ำบาดาล อันดามัน 2495 แฟรนไชส์พิซซ่าและแฟรนไชส์สเต็ก แฟรนไชส์ราคาหลักพัน อร่อย ราคาดี เนื้อจระเข้ก็มี ติดต่อทางโทรศัพท์และ LINE ID 098-282-3365 วัยรุ่นสร้างตัวอย่ามัวช้า
คุณผู้ชมคะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวนะคะเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการเดินหน้าพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ SME ไทยมาอย่างต่อเนื่องผ่านมาตรการต่างๆมากมายค่ะโดยเฉพาะมาตรการที่มีชื่อว่า SME ปังตังได้คืน หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามาตรการนี้คืออะไรในขณะที่หลายท่านเองอาจจะคุ้นเคยหรือว่าพอทราบข่าวคราวของมาตรการนี้มาบ้างแล้วนะคะต้องเล่าแบบนี้มาตรการนี้คือมาตรการช่วยเหลือในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ SME ค่ะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคุณภาพมาตรฐานของบริการแล้วก็สินค้าต่างๆรวมถึงช่องทางในการจัดจำหน่ายด้วยนะคะให้ผู้ประกอบการได้เลือกรับบริการในการพัฒนาธุรกิจของตนเองและที่สำคัญคือมีสสวเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาธุรกิจนั่นเองค่ะในอัตราสัดส่วนตั้งแต่50%ไปจนถึง80%นะคะข่าวดีที่เราจะเอามาแจ้งเอามาบอกกล่าวกันในวันนี้ในช่อง 5 วาไรตี้ของเราคุณผู้ชมห้ามพลาดจริงๆเพราะว่ามาตรการ SME ปังตังได้คืนค่ะล่าสุดนะคะมีการขยายระยะเวลาการดำเนินมาตรการออกไปรวมถึงการขยายกลุ่มเป้าหมายให้ครอบคลุมผู้ประกอบการ SME มากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้เดี๋ยวพูดคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วีรพงษ์มาลัยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวนั่งในรายการร่วมพูดคุยกันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พูดคุยถึงมาตรการ SME ปังตังได้คืน อันนี้เป็นท่าของมาตรการนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็จริงๆเรามองอย่างนี้นะครับว่าในช่วงที่เป็นวิกฤตโควิด รายได้ก็หายากนะครับแล้วก็ SME ก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้จ่ายอยู่นะครับ แนวคิดก็มาจะทำอย่างไรที่จะช่วยลดค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น แล้วก็ส่วนใหญ่ SME ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการพัฒนามาตรฐานนะครับหรือค่าใช้จ่ายในการที่จะเตรียมตัวออกสู่ตลาดอย่างนี้เป็นต้น พวกนี้ก็เป็นแนวคิดเริ่มต้นของโครงการ SME ปังตังได้คืนคำว่าปังตังได้คืนคือเมื่อท่านใช้จ่ายไปแล้วท่านจะได้รับเงินคืนต่อที่ 1 ก็คือเงินที่เราอุดหนุนให้ร้อยละ50ถึงร้อยละ80ต่อที่ 2 คือเมื่อสินค้าท่านออกสู่ตลาดได้ ท่านก็จะได้เงินคืนเป็นต่อที่2ตังได้คืนได้2 2ต่อนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดนี้ก็จะไปทั้งในเรื่องมาตรฐานและก็สินค้าที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ค่ะ SME นี่เรียกว่าคุ้มหลายต่อเลยนะคะ ต่อแรกคือเขาได้อัปเกรดผลิตภัณฑ์ได้อัปเกรดธุรกิจของเขาเหมือนกับการติดปีกแล้วก็ยังได้ตังคืนด้วยจากสสวที่อุดหนุนค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดธุรกิจให้ถูกไหมคะ
ครับ ครับคราวนี้ถ้าอาจจะยกตัวอย่างให้พอเห็นภาพคราวนี้ธุรกิจมันมีหลากหลายนะครับอาจจะเอาที่เราคุ้นเคยกันก็อย่างเช่น สมมุติถ้าเป็น SME ที่ทำเกี่ยวกับด้านอาหาร นะครับอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะขายในตลาดนะครับปกติ ก็มีสิ่งที่ต้องทำอย่างเช่นฉลากโภชนาการที่เราเคยเห็นว่าเป็น nutrition เขียนว่ามีอะไรบ้าง หรือตรวจสอบเรื่อง shelf life ของสินค้าว่าสินค้าเนี่ยมีอายุได้1ปี 2 ปี เพราะพวกนี้มีผลต่อการค้าขายนะครับนั้นพวกนี้ในอดีตเนี่ยเป็นค่าใช้จ่าย SME ทั้งสิ้นนะครับนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่าย 10,000 บาททำเรื่องฉลากโภชนาการนะครับคำว่าตังได้คืนก็คือจ่ายคืนให้ร้อยละ50ถึง80 ถ้าคุณเป็นไซส์ไมโครคือเป็นไซส์เล็กนะครับก็เราช่วย
อืม
80% 10,000 บาทอะ SME จ่ายแค่ 2,000
อ
นะครับก็ 8,000 สสวจ่ายให้
ื ม
อันนี้ก็คือจ่ายร้อยละ80 แต่ถ้าเป็นไซส์ขนาด S S บวกหรือไซส์กลางคือโตแล้ว ก็มีศักยภาพในการจ่ายเยอะหน่อยแล้วก็ช่วยครึ่งหนึ่งก็แปลว่าจ่ายแค่ 5,000 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการจ่ายและอุดหนุนไปที่ตัว SME นะครับแล้วก็วงเงินเนี่ยเริ่มที่ตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 นะครับเพราะว่าตัว 200,000 นี่บางทีก็เป็นมาตรฐานตัวใหญ่ๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นสินค้าที่เป็นต้องมีมาตรฐาน ISO หรือ ISO ตัวพวกนี้ก็ค่าใช้จ่ายเป็นแสนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปกติเคยจ่าย100,000ถ้าช่วยครึ่งหนึ่งก็คือแปลว่าจ่ายเองแค่
ค่ะ
50,000 บางทีการออกบูธในต่างประเทศนะครับถ้า SME มีค่าใช้จ่าย100,000 บาทนะครับพูดง่ายๆคือถ้าช่วย 50 ก็คือท่านจ่ายเองแค่ 50,000 นะครับเพราะฉะนั้นกติกาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถหาข้อมูลดูได้ แต่ว่าเราจะช่วยลดค่าใช้จ่ายนะครับในตัวที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องช่องทางตลาดทั้งในและต่างประเทศนะครับคอนเซ็ปต์จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม ค่ะจริงๆดิฉันก็ติดตามมาตรการของทางสสวมาอย่างต่อเนื่องที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะคะอยากจะถามว่าแล้วมาตรการ SME ปังตังได้คืนเนี่ยแตกต่างจากมาตรการก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างคะ
ครับต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าวันนี้ ให้เห็นภาพใหญ่ของ SME ก่อน ถ้านึกถึง SME 1 ราย นะครับเอาเป็นว่าอยากทำเองหมดเลยนะ เป็นแปรรูปเกษตรส่งออก
อืม
แปลว่าเริ่มตั้งแต่ปลูก นะครับถ้าปลูกก็อยู่กระทรวงเกษตรนะครับ ทำมาตรฐานฟาร์มแก็บ ถัดจากมาตรฐานฟาร์มถ้าจะขายเข้าโอท็อปง่ายๆก็มกช.ก็ยังอยู่กระทรวงเกษตรมากรมพัฒนาชุมชนจากกรมพัฒนาชุมชนถ้าทำโรงงานก็มากรมโรงงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอย.สาธารณสุข
อา <chuckles> ค่ะ
พาณิชย์เราเห็นภาพอย่างนี้ก่อนนะครับหรือถ้าจะทำร้านอาหารก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นในอดีตเนี่ยเวลา
<chuckles>
SME เข้าไปรับการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นสสวอะไรต่างก็จะไปอยู่ในตามสล็อตคือวันนี้ถ้ายังอยู่ภาคเกษตรก็ไปขอ
ค่ะ
นึกภาพนะครับเพราะ
ค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันนะคะคือต้องเข้าไปขอหลายๆหน่วยงาน
ก็อย่าเรียกว่าก็อาจจะไม่ยุ่งอะคือส่วนใหญ่ก็สมมติอบรมกัน100รายทำเรื่องแก็บก็ไปอยู่100ราย
ค่ะ
นะครับก็ต้องค่อยๆไปตามจังหวะกับโอกาสแต่ตัวปังได้คืนเนี่ยนะครับคือ SME เลือกได้ตามความต้องการของ SME คือไม่จำเป็นต้องไปรอดูว่ากระทรวงเกษตรทำไหมอุตสาหกรรมทำอะไรต่างๆวันนี้ดูจากใน list ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม วันนี้ถ้าอยากจะทำมาตรฐานเพราะว่าคุณเลยเรื่องพวกนั้นมาหมดแล้วครับเรื่องฟาร์มเรื่อง
อืม
GAP ไม่มีแล้วคุณอยากจะทำมาตรฐานสมมติเอาตัว SACCP ก็มาดูที่หน้าไอ้ปังตังได้คืนของสสวเนี่ยขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็เลือกบริการ
ค่ะ
นะครับก็เลือกได้เลยเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องใช้บริการเหมือนกัน ทุกคนเลือก
ตามแต่ธุรกิจของท่านคืออะไร
ได้ตามความต้องการ on demand ณเวลานั้นครับ
อา ค่ะมันเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมคะที่ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาเลือกได้
ครับ ถ้าจะให้คุ้นเคยก็คือเราเคยช้อปปิ้งของออนไลน์ ถ้าอยากหาเสื้อสักตัวก็เข้าไปแพลตฟอร์มอันหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็เลือกมีหลายยี่ห้อวันนี้ถ้าอยากจะทำเรื่องของฉลากโภชนาการก็เข้ามาบนแพลตฟอร์มของสสวนะครับก็จะมีบอกว่าฉลาก Nutrition มีใครให้บริการบ้างเขาก็เลือกจากในนั้นก็คือมันเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์แหละแต่ช้อปปิ้งสิ่งที่SME
อืม
ต้องใช้ นะครับแล้วก็มีบริการอยู่ปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก100กว่าบริการ
อืมค่ะมาตรการ SME ปังตังได้คืนได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมาคะ
ครับก็ ปัจจุบันมีผู้ประกอบการที่ยื่นเข้ามาแล้วประมาณ 2,000 กว่ารายนะครับแล้วก็จริงเรามีวงเงินก็ประมาณอยู่ประมาณสัก400 ล้านนะครับโดยประมาณแล้วก็ตั้งเป้าไว้อยู่ประมาณไม่เกิน 6,000 รายคือช่วย SME ไม่เกิน 6,000 ตอนนี้ก็ 2,000 ก็เหลืออีกแค่2 ใน 3นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้โอกาสมันกว้างขึ้นนะครับเราก็ขยายเวลา จากสิ้นสุดใน 30 กันยาปีนี้ไปเป็น 30 กันยาปีหน้านะครับแล้วก็ตัวเดิมทีที่เราช่วย SME ถึงไซส์ S วันนี้เราให้ถึงไซส์ M ก็คือ medium คือไซส์ที่เป็นขนาดกลางด้วยนะครับคราวนี้ถามว่าเราดูยังไงใครเป็น SME นะครับ SME ก็คือมียอดขายถ้าเป็นภาคการผลิตนะครับรายได้ต่อปีไม่เกิน500 ล้าน
อืม
นะครับถ้าเป็นค้าบริการซื้อขายทั่วไปก็ไม่เกิน300 ล้าน หนึ่งก็คือคุณเป็น SME 2ก็มาเลือกประเภทที่อยากจะรับการอุดหนุน
คุณผู้ชมคะฟังเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะเดี๋ยวเรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆว่า SME กลุ่มไหนที่จะได้รับสิทธิ์ในการขยายต่อยอดความสำเร็จของมาตรการนี้เดี๋ยวเราย้ำให้ตอนท้ายแน่นอนทีนี้ที่ฉันถามย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ SME กลุ่มไหนที่เข้ารับการสนับสนุนภายใต้มาตรการ SME ปังตังได้คืนบ้างคะ
ครับ ถ้าตามนโยบายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยดูตามความเป็นจริงที่เข้ามานะครับตามนโยบายเราพยายามอยากจะไปช่วยลดค่าใช้จ่ายเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต่างๆในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยวนะครับอาจจะเป็นด้านการท่องเที่ยวด้านอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวกับท่องเที่ยวนี่น่าจะเกือบหมดมั้งครับร้านอาหารของที่ระลึกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่เป็น S curve นะครับอุตสาหกรรมการบินนะครับการแพทย์นะครับอันนี้เป็นอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งที่รับผลกระทบนะครับแล้วก็มีในกลุ่มที่เป็นกลุ่มอนาคตด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องหลักๆ3เรื่องอย่างที่ผมเรียนไปแล้วตอนต้นก็คือเรื่องมาตรฐาน นะครับแล้วก็เรื่องของ ตลาดในประเทศตลาดต่างประเทศนะครับ
ค่ะการที่เราขยายกลุ่มเป้าหมายให้เพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างที่ทราบว่ากลุ่มมีเดียมเนี่ยก็จะสามารถมาร่วมเข้ารับความช่วยเหลือจากมาตรการนี้ได้ ตั้งเป้าหมายไว้ยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับต้องเล่าว่าตอนแรกที่ตั้งแล้วไม่ไป medium เนี่ยเพราะว่าเมื่อเงินมีจำกัดเราก็อยากจะให้ไมโครอะไรต่างๆได้เยอะหน่อยรายย่อยนะครับปรากฏว่าเราพบอย่างหนึ่งว่าเมื่อดำเนินการไปจริงเนี่ยไซส์เล็กก็ใช้เงินไม่เยอะ
ค่ะ
<laughs> คือเราให้วงเงิน 50,000 เนี่ยบางรายใช้ 8-9 พันก็ได้งานของเขาครบหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าวงเงินที่มีอยู่ก็ไปขยายให้กับไซส์ใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นที่มาว่าเราถึงขยับไปที่ไซส์ M ซึ่งไซส์ M เนี่ยเราช่วยถึง 200,000 นะครับก็เป็นโอกาสนะครับเดิมทีจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะอะไรนะว่ามีเล็กมีใหญ่แต่ว่าเนื่องจากงบประมาณที่มีจำกัดแต่พอมันทาง practical แล้วเราพบว่าการพัฒนาของไซส์ไมโครหรือไซส์เล็กเนี่ยคือเขาใช้เงินแค่ 5-6 พันเขาก็พัฒนาธุรกิจของเขาได้แล้วซึ่งจะต่างจากไซส์ใหญ่ซึ่งไป
ค่ะ
ISO ไปต่างๆพวกนั้นวงเงินที่ต้องใช้ก็เป็นหลักแสนนะครับก็ที่มาที่ไปเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ พอจะเล่าความสำเร็จให้ฟังได้ไหมคะมาตรการ
ครับ
SME ปังตังได้คืนเนี่ยค่ะทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกับผู้ประกอบการในรูปแบบไหนบ้าง
ครับก็จริงๆก็มีเมื่อสัก2สัปดาห์ที่แล้วเราก็ไปเยี่ยมผู้ประกอบการที่ได้พัฒนาไปนะครับอย่างเช่นเรื่องของ เขาทำฟาร์มนะครับแล้วก็ ดูเรื่องของการพัฒนาเห็ด นะครับในการปลูกต่างๆพวกนี้ก็ อย่างน้อยเนี่ยบางเรื่องที่เขาชะลอไว้เดิมนะครับที่บอกเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายผมคูณเล่นๆอาจจะไม่ใช่พูดถึงฟาร์มเห็ดนะสมมติว่าเราพัฒนาสินค้าตัวหนึ่งถ้าเราทำทั้ง nutrition ทำเรื่องของ อายุสินค้าสมมุติว่า 20,000 นี่คิดอย่างถูก 20,000 บาทต่อตัวนะครับแปลว่าถ้ามีสินค้า5ตัวต้องใช้เงินแสน <laughs> ถ้ามีสินค้า5ตัวใช้เงินแสนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขามีเงินไม่ถึงเขาก็ต้องชะลอการพัฒนาสินค้าให้มันน้อยตัวลง
ค่ะ
หรือเอาใช้แค่ถ้าพูดง่ายถ้าจ่ายครึ่งนึงใช้แค่ครึ่งเดียวครับได้5ตัวเหมือนเดิม <laughs> คือพอได้ภาพเลยครับเพราะฉะนั้น ความสำเร็จก็คือว่าทำให้สามารถตัดสินใจนะครับในภายใต้งบประมาณที่จำกัดแล้วก็ทำได้เร็วขึ้นพวกนี้ก็ทำให้เขา มีโอกาสทางการตลาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ
ก็เป็นการ save เงินในกระเป๋าของผู้ประกอบการด้วยแถมได้พัฒนาอัปเกรดธุรกิจ
ครับ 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 แล้วก็คือมัน2ต่อที่ผมบอกคือปังแรกคือคืนเงิน ปังที่2ขายของได้วันนี้เราตอบได้เลยว่าถ้าขายใน Modern Trade ในไทยก็ต้องมีอย.เนาะนะครับเพราะฉะนั้น SME ที่จะต้องปีนมาตรฐานขึ้นไปเนี่ยพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะครับพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็บางทีเราฐานะผู้บริโภคกลับด้านนะครับเราอาจจะไม่รู้อะไรเรารู้ว่าขายที่ห้างนี้เราไว้ใจได้แต่
ค่ะ
ตอนห้างเขาคัดเลือกอ่ะเขาก็ต้องเอาสินค้าที่มีมาตรฐานไว้ใจได้นะครับยังไม่นับถึงตัวอันนี้พูดถึงอาหารนะครับแต่ถ้าเป็นในบางประเภทซึ่งเป็นอุตสาหกรรมมุ่งเป้านะครับอย่างเช่นเรื่องอุปกรณ์การแพทย์นะครับหรือเป็นเรื่องของอากาศยานนะครับพวกนี้ต้องมี standard เพราะมันอันนึงชีวิตจริงๆชีวิตคนทั้งคู่นะครับอันนึงก็คือบินขึ้นไปอยู่บนฟ้าอันนึง อาจจะต้องใช้อยู่กับ ในร่างกายอุปกรณ์ต่างๆครับใช่ครับมันจะเป็นเรื่องมาตรฐานซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะฉะนั้น
แต่ความสำคัญจะเป็นคนละรูปแบบกัน
SME ที่อยู่ในแต่ละประเภทแต่ละ sector ครับเขาจะเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องทำ นะครับแล้วเราก็ทำกับ SME ที่ ไม่ใช่เป็น SME แบบสตาร์ทอัพต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นสำหรับ SME ที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงและพร้อมที่จะกระโดดแล้วก็วิ่งไปข้างหน้านะครับมาตรการตัวนี้จะไม่ได้ เน้นไปที่การเริ่มต้นแต่เป็นเน้นของการสร้างศักยภาพและเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะติดปีกให้กับเขา
ครับครับ
คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้นะคะเชื่อว่าหลายท่านเลยค่ะรอฟังอยู่ว่าแล้วจะเริ่มต้นแล้วจะเข้าถึงมาตรการนี้ได้อย่างไรที่บอกว่าเป็นแพลตฟอร์มให้เข้าไปเหมือนช้อปปิ้งเลือกบริการในการพัฒนาธุรกิจของเราเอ๊ะมันเข้าตรงไหนผอ.พอจะเล่ารายละเอียดตรงนี้ให้ฟังได้ไหม
ครับ ครับ เอาว่าสมมติยังเอาแบบยังไม่แน่ใจแต่จริงๆไม่ยากเลยสมัครไปก่อนไม่มีปัญหา <laughs> เพราะจริงๆถ้าดูตามนิยามคือจริงๆมันฟรีหมดทั้งสมัครทั้งเลือกนะครับจริงสมัครเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกแต่ถ้าไม่แน่ใจอยากจะหาข้อมูลก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าจำ www ไม่ได้ก็พิมพ์ไปเลย SME ปังตังได้คืนเดี๋ยวลิงก์มันก็ขึ้นนะครับก็เป็น BDS นะครับในนั้นก็จะมี เป็นเมนูนะครับอันนึงสำหรับผู้ให้บริการเราเป็น SME นะครับเราก็เข้ามาฟังทางผู้ประกอบการนะครับในนั้นก็เข้าไปเลือกบริการที่มีอยู่นะครับแล้วก็ใช้คำ keyword หาก็ได้นะครับเช่นอยากจะยื่นอย.อะไรพวกนี้พิมพ์ก็จะขึ้นมาหมดแล้วก็เลือกเอาหรือถ้าไม่สะดวกจำอะไรไม่ได้ก็อยากจะฝากโหลดแอปพลิเคชันของสสวก็ได้
ค่ะ
นะครับก็คือ SME Connect นะครับมันมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับในนั้นก็มีไม่ใช่แค่ SME ปังตังได้คืนอย่างเดียวก็มีอื่นๆอีกนะครับก็อันนี้ก็จะสามารถเข้าสู่บริการของสสวและก็หน่วยงานรัฐอื่นได้กว้างด้วยนะครับโหลดแอปพลิเคชันก็ได้ครับจำง่ายดี SME Connect ทั้ง Android และ iOS ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสมัครง่ายอนุมัติไวตังได้คืนนะคะพลาดไม่ได้แล้วสำหรับมาตรการดีๆแบบนี้ SME ปังตังได้คืนมีท่าด้วยใช่ไหมคะผอ.
อ๋อเขาบอกปังงี้
คะที่ดิฉันทำไปตอนแรกอ้าว
แล้วก็ตังอันนี้ตัง
ตังคือในกระเป๋าของเรา
กระเป๋ามาเอ๊ะตกลงจริงๆมันต้องเก็บเข้ามาเนาะตังได้คืนนะ
แล้วก็
<laughs> ปังปังงี้ตังได้คืนเอามานี่ <laughs> โอเคมันคงไม่ได้ออกทางนี้ครับ
ค่ะก็ถือเป็นหนึ่งโครงการดีๆ
ครับ ครับผม
ที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการไทยไปอีกขั้นหนึ่งก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับสากลและเราก็จะได้เห็นความสำเร็จเรื่อยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการรองศาสตราจารย์ดร.วีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสวที่ร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ครับผมครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการช่อง 5 วาไรตี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดิม 12:20 น.ถึง 12:45 น.โดยประมาณนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธวณิชการ และสาระความบันเทิงที่จะจัดแน่นจัดเต็มมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ